สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะ เช้าวันนี้น้ำฝนก็พาครอบครัวนะคะ มาทำไก่อบฟางค่ะทุกคน นี่เลยคุณพ่อกับคุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ รอลุ้นค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆ ในบนดอยบ้านเรากันนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ วันก่อนเนี่ย เมื่อวานสิฝนตก วันเนี้ยแดดร้อนจ้าบเลยเจ้า วันนี้ไม่รู้ว่าไก่มันจะสุกหรือเปล่านะคะ เราลุ้นไปพร้อมกันค่ะ วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษนะคะ พวกเราก็คือจะนั่งดูนั่งรอกันไปนะคะเนาะ นี่บรรยากาศช่วงนี้ก็คือบนดอยบ้านเราอะ เขาจะติ้งข้าวกันนะคะ เห็นเป็นกองเป็นกองอันนี้เนาะ ธรรมชาติแบบสวยงามเลยนะคะเนาะ อากาศดีมากๆ เลยค่ะ เราชมค่ะว่าไก่อบฟางของเราเนี่ยจะสุกหรือเปล่านะคะ ปกติทุกครั้งที่ทำกินเนี่ย มันก็จะพบกับปัญหาก็คือไหม้ตลอดเลยนะคะ ระหว่างที่เรารออันนี้สุกนะคะ น้องไก่ค่ะ เราก็จะมาเก็บผักกูดสวยๆ นะคะ ข้างๆ น้ำห้วยค่ะ ผักสวยๆ เลยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นผักกูดจากธรรมชาตินะคะ นี่ก็ได้แล้วนะ ใครที่ชอบกินผักกูดนะคะ ผัดใส่น้ำมันหอยก็อร่อยค่ะทุกคน แล้วเรามาดูไก่อบฟางของเรากันค่ะ ดูซิว่ามันสุกหรือยัง แทะแทะ ว้าว โอ้โห คิดว่าอันนี้เนาะ มันจะไม่ไหม้นะ ปีนี้ก็ยังไหม้อยู่อ่ะ ดูสิ ไหม้จนปากของเขาก็หายหมดแล้วอ่ะ แต่ว่า
ข้างนอกไหม้แต่ข้างในสุกนะคะ
กรอบนอก น่าจะกรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะคะเนาะ เดี๋ยวเรายกไปจ้ะ โอ้โห ดูสีสันของมันนะคะ น่ากินมาก กำลังแบบ อุ้ย แห้งพอดีเลยอะทุกคนดูสิ และแล้วไก่อบฟางของเราก็นี่เลยนะคะเนาะ จัดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวกันค่ะทุกคน กับบรรยากาศดีๆ นะคะเนาะ ข้างๆ น้ำห้วยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะเนาะ มาทำไก่อบฟางกินกันค่ะ นี่เลยนะ อร่อยไหมคะน้าเรา
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยกว่าที่เราทำกินที่บ้านอีกนะคะ
แซ่บๆ บวกกับบรรยากาศดีๆ นะคะเนาะ มานั่งกินกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่เลยเนาะ ไก่อบฟางจ้า อร่อยอร่อยนะคะเนาะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศในการทำไก่อบฟางกินกันก็ลาไปก่อนนะคะ นะ กับบรรยากาศสวยๆ ในทุ่งนาบ้านเรากันนะคะเนาะ แล้วก็น้ำห้วยเย็นสบายสบาย น่ากินข้างๆ น้ำห้วยตรงนี้นะคะเนาะ ลมเย็น ลมพัดเย็นสบายมากๆ เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ สวัสดีค่ะ